ธรรมชาติได้ตรวจงานคุณแล้ว ไม่ผ่าน ตึกของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มตอนนี้ดีกว่าตอนที่จีนกำลังสร้าง เพราะถล่มตอนนี้ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบ คำถามนี้แตกออกหลายเสียง เมื่อตอนนี้มีสื่อหลายสำนักเปิดประเด็น เสียงจากผู้ใช้งานระบุ ไหนว่าพี่จีนเก่งทุกเรื่องไง แล้วทำไมพังไม่เป็นท่าเลย ตึกใกล้เคียงสร้างก่อนและเก่ากว่ายังไม่เห็นเป็นอะไรเลย สงสัยเอาเหล็กไม่ได้มาตรฐานมาสร้างครั้งก่อนก็ที่โดนจับที่ระยองเป็นหมื่นตันที่ส่วนประกอบเนื้อเหล็กไม่ได้มาตรฐาน เราไปฟังเสียงผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้กันค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามครับหลังเกิดแผ่นดินไหวและอาคารถล่มมีผู้ใช้สื่อออนไลน์ขุดคุ้ยเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอาคารนี้เช่นเพจ Facebook ลุยจีนที่แปลข้อความจากภาษาจีนจากเพจของบริษัทของจีนที่ร่วมก่อสร้างอาคารนี้มาเผยแพร่ไว้ทำให้ผู้คนก็สนใจอย่างมากนะครับเนื้อความส่วนหนึ่ง จากภาษาจีนที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วระบุว่าโครงการอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งชาติไทยเสร็จสิ้นโครงสร้างหลัก เป็นความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ของบริษัทจีนในกรุงเทพ จากนั้นก็ระบุในรายละเอียดประกอบภาพว่าเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2567 โครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งชาติของประเทศไทย ได้เข้าสู่หมุดหมายสำคัญคือเมื่อโครงสร้างหลักของอาคารเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากการเทคอนกรีตชั้นสุดท้ายสำเร็จโดยโครงการนี้ดำเนินการโดยบริษัทจงเที่ยสือจุยจีตวนหรือ China Railway Number 10 Engineering Group หรือ CRCC หนึ่งในบริษัทในเครือรัฐวิสาหกิจของ ขนาดใหญ่ของประเทศจีนนะครับ ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความคืบหน้าในระดับกายภาพแต่ยังถือว่าเป็นโครงการอาคารสูงพิเศษแห่งแรกในต่างประเทศของบริษัท ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการแข่งขันด้านวิศวกรรมของจีนที่กำลังก้าวรุกเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างจริงจัง ตัวโครงการประกอบด้วยส่วน3อาคารหลักก็คืออาคารสำนักงานอาคารประชุมอาคารจอดรถ เพจนี้ก็ยังตั้งประเด็นว่าเทคโนโลยีก่อสร้างขั้นสูงเป็นความท้าทายและการจัดการอย่างมืออาชีพพร้อมกับให้รายละเอียดว่าโครงการนี้นำเทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยใหม่ที่ซับซ้อนมาใช้หลายด้านโดยเฉพาะในบริบทของอาคารสูงพิเศษเช่น โครงสร้างที่เรียกว่าเป็นแกนกลางรับแรงบวกพื้นไร้คาน ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของอาคารต่อแรงลมและแรงแผ่นดินไหว ความปลอดภัยและคุณภาพเป็นมาตรฐานจีนในสากล เพจนี้ซึ่งเผยแพร่ในวันปิดงานโครงสร้างอาคารอ้างอิงว่าบริษัทจงเที่ยสือเจีย ได้กล่าวในงานปิดโครงสร้างว่า โครงการนี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่เนื่องจากเป็นอาคารสูงพิเศษแห่งแรกที่ดำเนินการนอกประเทศจีนแต่ด้วยความร่วมมือระหว่างทีมงานและการสนับสนุนจากรัฐบาลไทย จึงสามารถบรรลุหมุดหมายสำคัญนี้ได้อย่างสำเร็จ